จากความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ทำให้มีชาวต่างชาติเข้ามามีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆด้วยพระปรีชาสามารถของกษัตริย์ไทย ทำให้ชาวต่างชาติที่มารับใช้ในราชสำนักต่างถวายงานด้วยความซื่อสัตย์และจงรักภักดี ชาวต่างชาติที่เข้ามารับใช้ในราชสำนัก ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรม ท่านหนึ่งคือท่านยามาดะ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นถึงออกยาเสนาภิมุข และได้รับการแต่งตั้งให้ไปครองเมืองนครศรีธรรมราช
ในบรรดาชาวต่างชาติที่เข้ามาค้าขายกับอยุธยาในยุคแรกนั้น ญี่ปุ่นเป็นชาติที่มีอิทธิพลมากที่สุด ยามาดะนางามาสะ ชาวญี่ปุ่นได้รับความไว้วางใจ ถึงขั้นได้ดำรงตำแหน่งขุนนางในราชสำนัก มียศเป็นออกยาเสนาภิมุข
ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ถือได้ว่าเป็นยุคทองของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ทำให้มีชาวต่างชาติเข้ามารับใช้ในราชสำนักเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างความเจริญให้กับกรุงศรีอยุธยา
จากบันทึกชาวฝรั่งเศส ซึ่งบาทหลวงปาเลกัว เล่าถึงอยุธยาในยุคนั้น ว่าเป็นพระนครที่มีผู้คนต่างชาติต่างภาษารวมกันอยู่ ดูเหมือนเป็นศูนย์กลางของการค้าขายในโลก ชาวฝรั่งเศสได้เดินทางมายังกรุงศรีอยุธยา เพื่อเป็นครูฝึกทหารไทยแบบยุโรป ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ต่อมาได้รับบรรดาศักดิ์เป็นออกพระศักดิ์สงคราม